สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับใครพี่เจ Soundtiss นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวในลุคซัมเมอร์เองเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้ว <laughs> ใช้คำว่าเข้าหน้าร้อนนะคะทุกคน คือจริงๆประเทศไทยก็มีหน้าร้อนร้อนมากแล้วก็โคตรร้อนใช่ไหมตอนนี้ก็คือเป็นหน้าโคตรร้อนแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำ lookbook นะคะในการแต่งตัวแบบโชว์ผิวไปเลยเพราะว่ามันร้อนไงเราก็ต้องแบบเผยผิวหน่อยโชว์ผิวก่อนหนึ่งเออ อะไรแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งให้ดูการใส่เสื้อหมายังไง ให้ดูเก๋ดูชิคนั่นเองนะคะหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเสื้อตัวเล็กๆ ให้มันเหมาะกับอากาศประเทศไทย แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในผิวของตัวเองก็แบบอาจจะรู้สึกว่าผิวไม่ดีหรือว่าช่วงนี้ผิวไม่ชุ่มชื้นเลย ก็จะมาแนะนำหนึ่งตัวนะคะ ที่อันนี้ก็คือใช้อยู่จริงๆ อยากให้เห็นด้านในว่าเบาแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราอ่ะไม่ใช่คนผิวขาวหรือว่าคนผิวสม่ำเสมอแบบว่าไม่มีกระเลยคือเราเป็นคนมีกระที่ผิวมีปานมีอะไรอย่างงี้บ้าง แต่เรารู้สึกว่าสิ่งพวกนี้มันไม่ได้ทำให้เราลดความมั่นใจลงได้ หลักๆ แล้วอ่ะเราอยากให้ผิวของเราชุ่มชื้นไม่แห้งก็พอแล้วนะเพราะว่าอากาศประเทศไทยมันร้อนมาก ซึ่งสิ่งที่เราจะมาแนะนำเฮ้ยอันนี้เกิดมาทุกคนต้องเคยใช้ที่บ้านแม่ต้องซื้อใช้ ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Parrot Hyaluron Vitamin C and E กลิ่น Merry Berry นะคะ จะบอกว่าหอมมากทุกคนกลิ่นมันมีความเป็นแบบเหมือนลูกอมรสสตรอเบอรี่รสเบอร์รี่อะไรเงี้ยซึ่งหอมมากๆ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นครีมอาบน้ำที่มีไฮยาลูรอนตัวแรกเลยนะคะ ซึ่งตัวไฮยาลูรอนเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นขึ้น ก็คือเหมือนใช้ฟิลเลอร์จากธรรมชาตินั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ยังไม่หมดนะคะมีวิตามินซีนะคะได้ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็วิตามินอ ีที่ช่วยทำให้ผิวของเรานุ่มด้วย ก็คือเป็น beauty item ที่เรารู้สึกว่าทุกคนน่ะห้ามพลาดเพราะว่าราคาดีมากที่สำคัญคือกลิ่นหอมติดตัวมากทุกคน จะโชว์ให้ดูว่าใช้จริง ๆ จะให้โชว์ยังไงเดี๋ยวว่าตอนนี้คือมันไม่เหลือแล้วทุกคนคือเหลือน้อยมาก มันเป็นครีมอาบน้ำที่เราล้างตัวเสร็จแล้วเราไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวมันแบบแห้งมากไม่ได้เวอร์ไม่ได้ติงนางใช้จริงนะคะ ซึ่งจริงแล้วทุกคนเขามีหลายกลิ่นมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Orange Booster แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Kiwi Kawaii นะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่น Fresh Beach นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Soft Cashmere สองกลิ่นสุดท้ายนะคะจะเป็นกลิ่น Peach Passion แล้วก็ Morning Peony นะคะ ก็แนะนำไอเทมดีๆนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากโชว์ผิว อยากให้ผิวมันมีความกระจ่างใส มีความนุ่มขึ้น ก็แนะนำตัวนี้เลยคือ very good อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปดูกันว่าลุคแต่งตัวโชว์ผิวท้าแดดแบบซัมเมอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลย
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keeping it coming. Nothing that bad, I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. Cause if you're gonna make me mad, make me bad, make me bad. Got a lot of case, but keep it chic. Nothing I would do will never click. So how about that? I am bringing the shining.
No, not that bad, I would do you no harm in. I keep it red even though you were doubting. It's just my style, I am keeping it coming.
Your love is so right, so right, it's so right. Been tripping, I'm high, riding all night. Roll up and rewind, styling, it's midnight. Baby, take me to the morning light. It doesn't get better than you. You're the sweetest thing, don't change. You're my song, you're my joy, you're all I've been craving for. Like an addict, you are my cocaine. Your candy kiss is painted on my lips. Don't put your brush away. Your love is so right, so right, it's so right. Been tripping, I'm high, riding all night. Roll up and rewind.
Sunday kinda lovin' with the cherry on top. Hey, Mister Big Shot, tell me what you want from me. You had your chance, but you're buzzing like a bumblebee. So do your dance, I ain't gonna wait around to see. All these dirty Shelly Temp, dirty Shelly Temp. Drink in your right, trumpet in your left. You got a sour apple teeny weeny in that dress. And tomorrow's gonna be another silhouette. All these dirty Shelly Temp, dirty Shelly Temp. I'm a new age girl who needs a good old-fashioned man. But don't you wait too long, you better catch me while you can. If you're tired of the same plain Jane lemonades and your soda's gone flat in your new cabaret, I'll be there backstage when the music all stops. I'm your Sunday kind of loving with the cherry on top. Hey, Mister Big Shot with your front page review. I guess you got a lot of karma coming after you. So why you looking over here about what happened to all these dirty Shelly Temp, dirty Shelly Temp? Dance on your own, it's a one-man show. I guess it's in with the new, out with the old. I feel sorry for you, but you know how it goes. All these dirty Shelly Temp, dirty Shelly Temp. I'm a new age girl who needs a good old-fashioned man. But don't you wait too long, you better catch me while you can. If you're tired of the same plain Jane lemonades and your soda's gone flat and you
จบลงไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Summer Look ของเราในวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้ลุคไหนอยากให้ตู่ลองแต่งตัวสไตล์ไหนอีกเนี่ย ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ถ้าเรามีโอกาสเราจะทำให้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ